แล้ววันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจประการครับ วันนี้ก็ได้มีการแถลง ความพร้อมของกระทรวงแรงงานในการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างไร กรณีแรงงานกัมพูชา ยืนยันว่าปัจจุบันผู้ใช้แรงงานกัมพูชาในไทยเนี่ยใกล้เคียง 500,000 คน อันนี้เป็นแรงงานที่เข้ามาแบบถูกกฎหมายนะยังไม่รวมที่ผิดกฎหมายนะ ของเราเนี่ยรับรู้คือที่ถูกกฎหมายนะแล้ว ที่ผ่านมาได้ประชุมกับสภาองค์กรนายจ้าง ได้รับการยืนยันว่า ขณะนี้ยังไม่มีแรงงานกัมพูชา แจ้งความจำนงยื่นขอกลับประเทศนะครับ
นี้ก่อนที่จะมีการประชุมซูมผมก็ได้มีการประชุมกับสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการสอบถามกันสดๆจริงๆเราไม่ได้เตรียมการประชุมกับเขาเรื่องแรงงานกัมพูชาแต่บังเอิญว่าเขาเข้ามาประชุมผมก็เลยถือโอกาสถามเพราะในแต่ละสภานะครับเขามีลูกจ้างที่เป็นชาวกัมพูชาอยู่มากพอสมควร ก็ได้รับการยืนยันจาก เจ้าของ สถานประกอบการว่าขณะนี้ยังไม่มีแรงงานชาวกัมพูชาที่แจ้งความจำนงขอกลับประเทศเมื่อเช้านี้ก่อนที่จะมีการประชุม
แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดว่ากัมพูชาปิดด่านชายแดนจะกระทบมากแค่ไหนอย่างไรนะรัฐมนตรีพิพัฒน์ก็บอกว่าในส่วนของแรงงานกัมพูชาที่จะเดินทางกลับ ถ้าเกิดใครจะกลับก็จะอำนวยการให้แต่หากแรงงานคนใดไม่ขอกลับถ้าด่านปิดแล้วนะแล้วยังไม่อยากกลับอยากอยู่เมืองไทยกระทรวงก็จะดูแลไม่มีปัญหาครับ
ว่ามันคงไม่ได้กระทบอะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวกัมพูชาถ้าใครอยากกลับ เราก็จะดำเนินการให้นะครับไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าใครที่จะไม่กลับขอทำงานในประเทศไทยกระทรวงแรงงานเราก็จะดูแลซึ่งขณะนี้เราก็รอที่จะ MOU ต่ออายุของชาวเมียนมาอีกประมาณ1,800,000 คนตรงนี้เนี่ยตัวเลขกลมๆก็ประมาณสัก2 ล้านกว่าคนนะครับที่ MOU คือต่ออายุไปอีก2 ปีนะครับซึ่งเขาทำงานอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว และประมาณ1 ล้านคนที่เข้าสู่ CI หมายความว่าคุณลักลอบเข้ามาสู่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังรอการขึ้นทะเบียนเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเรามีแรงงานสำรองอยู่ในประเทศไทยเพียงพอครับ
ต่อให้ฮุนเซนเรียกกลับ500,000 คนเราก็ไม่กระทบแน่นอนใช่ไหมคะ
เขาเรียกกลับมันอยู่ที่เพื่อนๆชาวกัมพูชาที่มาทำงานเขาจะกลับหรือไม่กลับก็เขาก็พูดผ่านสื่อมาผมก็ฟังอย่างเดียวนะครับผมก็ได้ยินเหมือนที่ท่านได้ยินมีตำแหน่งงานว่าง 70,000 แล้วจะเรียกกลับไป 4-5 แสนและที่เหลืออีก 4-5 แสน จะไปทำงานอะไรก็เป็นการบ้านที่ทางเขาต้องคิดนะครับทางเราไม่คิดเผื่อเขาแต่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ากระทรวงแรงงานเรายังต้อนรับเพื่อนๆที่ชาวกัมพูชาที่ยังมาทำงานในประเทศไทย และเจ้าของสถานประกอบการทุกแห่งยังดูแล ผู้ใช้แรงงานชาวกัมพูชาอย่างดีเหมือนปกติ
คือได้มีการย้อนเกร็ดข้อมูลด้วยนะ ว่าทางกัมพูชามีตำแหน่งงานว่างอยู่ 70,000 ตำแหน่ง
ค่ะ
แต่จะเรียกแรงงาน 500,000 กลับไปหมดเนี่ย แล้วที่เหลือเขาจะทำงานที่ไหนในกัมพูชา
ว่างแค่ 70,000 เหรอ
แล้วยืนยันว่าเพื่อนๆกัมพูชาเรียกคนกัมพูชาแรงงานกัมพูชาว่าเพื่อนนะนี่ท่านรัฐมนตรีแรงงานไง
ค่ะ
เรายินดีท่านทำงานอยู่นะ เราไม่ได้เป็นฝ่ายขับไล่นะ
ก็คือแยกแยะได้
โอ้โห
<laughs> มีย้อนเกร็ดข้อมูลด้วยนะคะ